สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire Fall นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับทำวิธีการอัพแต้มนะครับ ตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล110นะครับให้เพื่อนๆสายค้อนนะครับได้ดูกันนะครับผมเป็นตัวอย่างนะครับ เวลาเล่นให้เล่นตามคลิปนะครับสายฟันที่ผมได้ทำไว้นะครับ แต่เวลาอัพนะครับให้เรามาอัพ สายค้อนก็คือคลิปนี้นะครับ เลเวล1 4แต้มนะครับให้อัพตามคลิปเลยนะครับสีเขียวรูปพลังกายนะครับ3แต้มแล้วอีกแต้มสุดท้ายให้มาอัพตรง max นะครับไปเป็นเลเวลนะครับการปรับปรุงโฟกัสตรงนี้ครับ ก็อีกแต้มหนึงก็ให้อัพตรงนี้ไปเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น ส่วนที่2เลเวลที่2นะครับ ต่อมาจะเป็นเลเวล2นะครับ เลเวล2ก็ยังอัพตรงนี้อยู่นะครับ เลเวล3ครับเลเวล3ก็ยังอัพตัวนี้อยู่นะครับแต่อัพแค่ 8 พอแล้วก็ที่เหลือเราก็ข้ามมาช่องที่2นะครับตรงนี้เราจะอัดให้เต็มเลยนะครับตรงปรับปรุงการสร้างโฟกัสตัวนี้ครับ เลเวล4นะครับก็อัดตัวนี้ให้ไปหมดเลยนะครับทั้งหมด4แต้มนะครับ เลเวล5ก็ยังอัดตัวนี้อยู่นะครับการปรับปรุงสร้างโฟกัสนะครับอัดตัวนี้ให้เต็มก่อนเลยนะครับ เลเวล6ปรับปรุงการสร้างโฟกัสก็ยังอัดแต้มไปในตัวนี้อยู่นะครับเลเวล6เลเวล7ก็ยังอัพแต้มไป ในช่องนี้อยู่นะครับปรับปรุงการสร้างโฟกัสนะครับเลเวล7ยังอัพอยู่นะ เลเวล8นะครับก็อัพตัวนี้ให้เต็มเลยนะครับ3แต้มนะครับแล้วเราจะเหลือเศษอยู่1แต้มนะครับ เมื่ออัพตัวนี้เสร็จเศษแต้มที่1นะครับแล้วก็มาอัพตรงเกราะเนี่ยนะครับเกราะ Arcane Armor อะไรเนี่ยครับ เวลที่9อัพไปที่เกราะครับแต่อัพเปิดเฉยๆนะครับอัพเกราะแค่5พอนะครับอัพเกราะแค่5พอ เลเวล10นะครับเราเอาแต้มไปอัพนะครับแถวสุดท้ายช่องที่2นะครับแถวสุดท้ายช่องที่2ตัวนี้นะครับ Arcane Master นะครับเพื่อเนี่ยครับอัพไปเลย4แต้มให้หมดเลยนะครับ เลเวลที่11นะครับเราก็อัพตัวนี้ไปอีกนะครับอัพให้หมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับเลเวลที่12นะครับเลเวลที่12แล้วก็ทำการอัพนะครับอัพตัวช่องเดิมนะครับช่องนี้นะครับ Arcane Master นะครับ Arcane Mastery นะครับ อัพไปเลยนะครับ ทั้งหมด4แต้มนะครับของเลเวล12ก็ให้อัพตรงนี้ให้หมดไปเลยนะครับอัพตรงนี้ให้หมดไปเลย หลังจากที่เราได้เลเวล12นะครับถึงจะไปอัพควบคุมนะครับ เมื่อเลเวล12นะครับควบคุมเราจะไปอัดตรงยิงลูกบอลเวทให้เต็ม max ก่อนเพราะเราต้องใช้นะครับเพราะเราต้องใช้ เราก็เข้าไปที่ควบคุมนะครับแล้วก็ไปอัพตรงรูปตรงนี้ครับเวทมนต์ตรงนี้เราจะอัพให้เต็มให้ยาวๆไปเลยนะเพราะว่ามันต้องใช้ประจำอยู่แล้วนะครับตรงนี้ต้องอัพให้เต็มไปเลย ครับเราผ่านมา12เลเวลแล้วนะ11เลเวลแล้วก็อัพตัวยิงลูกบอลไฟให้หมดเลยนะครับ เลเวลที่ 13 นะครับ แล้วก็อัพนะครับช่องนี้ให้เต็มไปเลยนะครับ 4 แต้มนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับอัพให้เต็มไปเลย แล้วก็จะเป็นแบทแล้วก็จะเป็นยิงลูกบอลไฟนะครับ ควบคุมก็อัพให้ ควบคุมไปเลย ต่อมาเลเวล14 4 แต้มนะครับ ก็อัพตัวนี้นะครับให้เต็มไปเลยนะครับ ให้เต็มไปเลยเราได้ครบ 20 นะครับ ควบคุมก็เช่นเคยครับ อัพลูกบอลไฟนะครับ เวลที่ 15 แล้วก็เอาแต้มลงไปอัดที่เนี่ยครับแถวสุดท้ายช่องสุดท้ายให้หมดเลยนะครับ ส่วนควบคุมก็อัพไปที่ยิงลูกบอลเวทนะครับ เลเวล 16 ครับ ก็อัดให้เต็มนะครับเหมือนเดิมเลยตัวนี้อัดให้เต็มส่วนควบคุมนะครับ ก็ไปใส่ที่ลูกบอลไฟเหมือนเดิมนะครับ ใส่ลูกบอลไฟทีนี้ลูกบอลไฟเราก็จะเต็มแล้วนะครับเราก็จะมาอัดที่แบทบอมค้างคาว เวล 17 นะครับ ก็อัดตัวนี้ให้เต็มเลยนะครับ ส่วนควบคุมก็เมื่อกี้ลูกบอลไฟเราเต็มแล้วใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนไปอัดค้างคาวนะครับ ทีนี้เราจะอัดค้างคาวให้เต็มนะไปใส่ค้างคาวเลย เวล 18 นะครับ ก็อัดตัวนี้นะครับ ยังอัดตัวนี้อยู่นะครับ อัดอยู่นะครับ ส่วน ควบคุมนะครับ ก็ไปอัดที่ ค้างคาวเหมือนเดิมนะครับ เลเวล 19 นะครับ 4 แต้มสุดท้ายก็อัดตัวนี้ให้เต็มไปเลยนะครับ อัดตัวนี้ให้เต็มไปเลย แล้วทีนี้ส่วน ควบคุมนะครับ แล้วก็อัดไปที่ค้างคาวเหมือนเดิมนะครับค้างคาว ต่อมานะครับ EP ที่ 20 นะครับ ก็ไปที่ความหลอกลวงนะครับ แล้วก็อัพที่ความหลอกลวงตรงนี้ให้เต็ม 3 นะครับ แล้วก็เหลืออีกแต้มหนึ่งเนาะ เป็นแต้มที่ 4 ก็ไปอัพที่เกราะนะครับ เกราะเนี่ยครับที่โล่ขออภัยอัพที่โล่อัพไปเลยครับ 1 แต้มนะครับ ส่วนควบคุมนะครับ ก็อัดไปที่ค้างคาวเหมือนเดิมนะครับค้างคาว เลเวลที่ 21 นะครับ ก็ ขึ้นไปอัพ ตรง dot ให้หมดเลยนะครับ refresh ditching dot ditching done อะไรนะครับอัพตรงนี้เลยให้ครบ 4 แต้มไปเลย ถ้าเราจะเปิดก่อน ส่วนควบคุมก็อัพไปที่ค้างคาวเหมือนเดิมนะครับ EP ที่ 22 นะครับ เราอัพอีกเพิ่มอีกแค่ 2 แต้มนะครับ ตรงเนี้ย อัพแค่เปิดพอ ทีนี้เราก็ข้ามไปอัพแถวช่องที่2นะครับที่ผมวงไว้เนี่ย ตรงนี้เราจะอัพให้เต็ม แต่ว่าเราจะอัพเปิดไปก่อนนะให้อัพตรงนี้นะครับที่เหลืออีก 3 แต้มนะครับ ส่วนควบคุมนะครับก็มาอัพที่ตรงนี้แล้วครับ เนี่ยค้างคาว เลเวลที่ 23 นะครับ แล้วก็เอามาอัพ ช่องนี้ยังช่องนี้อยู่นะครับ อัพไปให้สุดเลยนะครับ อัพให้สุดเลยอีก 4 แต้ม เพื่อที่เราจะไปเปิดนะครับตัวข้างหน้านะครับ ทีนี้ควบคุมก็เช่นเคยนะครับ ควบคุมอัพไปที่ค้างคาวเหมือนเดิมนะครับค้างคาว เลเวล 24 นะครับ แล้วก็ 4 แต้มแล้วก็อัดตรงนี้อยู่นะครับ อัดให้เต็มไปเลยนะครับเนี่ยครับ แล้วมันจะเปิดพอดีนะครับ ช่องข้างหน้าใช่ไหมเปิดพอดี ทีนี้ส่วนควบคุมนะครับ แล้วก็อัดไปที่ค้างคาวเหมือนเดิมนะครับ เลเวลที่ 25 นะครับ เราเอาแต้มทั้งหมดนะมาอัพที่ช่องนี้เลยนะครับ ช่องสุดท้ายนี่เลยนะครับDodging Death นะครับผม อัพให้เต็มเลย 4 แต้มนะครับ ส่วนควบคุมนะครับ ก็อัพที่ค้างคาวเหมือนเดิมนะครับผม ค้างคาว เลเวล 26 นะครับ ก็ยังอัพที่ Dodging Death อยู่นะครับอันสุดท้ายเนี่ยนะครับ อัพให้เต็มไปเลยนะครับ อีก 4 แต้มนะครับ ส่วนควบคุมก็อัพไปที่ค้างคาวไปเหมือนเดิมนะครับ เลเวล 27 นะครับ ก็อัพไปตรงนี้ให้สุดเลยนะครับ มันจะเหลือแค่ 2 แต้มก็เต็มนะครับ เมื่ออัพตรงนี้เต็ม 2 แต้มแล้วมันจะเหลือแต้มอีก 2 แต้มให้ไปที่ความโกรธนะครับ ไปที่ความโกรธเพื่อที่จะมาอัพตัวนี้ครับ เนี่ย อัพตัวนี้อัพให้หมดเลยนะอีก 2 แต้ม Hunter Healer เนี่ยครับ เนี่ย นะครับ แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ ควบคุมอัพไปที่ค้างคาวเหมือนเดิม เลเวล 28 นะครับ ก็อัพไปที่โล่นะครับเนี่ยครับโล่ อัพโล่ให้เต็มเลยนะครับ ให้หมดเลย 4 แต้มนะครับ แล้วส่วนของควบคุมก็อัพไปที่ค้างคาวเหมือนเดิมนะครับ เลเวล 29 นะครับ ก็อัพโล่เลยนะครับ อีก 4 แต้มนะครับ อีก 4 แต้มนะครับ ส่วนควบคุมก็อัพไปที่ ค้างคาวเหมือนเดิมนะครับ ค้างคาวเหมือนเดิม เลเวล 30 นะครับ แต้ม 4 แต้ม เราอัพตรงนี้นะครับ อัพตรงโล่เนี้ย 1 แต้มนะครับ แล้วที่เหลือเราก็อัดให้เต็มไปเลยนะครับ ส่วนของควบคุมนะครับ ควบคุมแล้วก็อัพไปที่ค้างคาวเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ค้างคาวก็จะเต็ม 15 เรียบร้อยนะครับ เลเวลที่ 31 นะครับ แล้วก็อัดตรงโล่ให้เต็มไปเลยนะครับ ตามวิดีโอเลยนะครับ อัดให้เต็มไปเลย 15 นะครับ ส่วนที่เหลือก็มาอัดช่องที่ 2 นะครับบล็อกโล่ตรงนี้ครับ อัดให้เต็มไปเลยส่วนที่เหลือ ส่วนควบคุมนะครับ ควบคุมก็อัดไปที่ Petrify 1 แต้มนะครับ เลเวล 32 นะครับ เราก็อัดไปที่ โล่ตัวบล็อกรูปธนูบล็อกเนี่ยครับ ให้เต็มเลยนะครับ ส่วนควบคุมนะครับ ให้เราอัดไปที่ Sharpen นะครับ Sharpen เลเวล 33 นะครับ แล้วก็อัดตรงนี้ยังอัดตรงนี้อยู่นะครับ อัดโล่ตรงนี้ให้เต็มไปเลยนะครับ ส่วนควบคุมก็อัดไปที่ Sharpen นะครับ Sharpen ก็คือสร้างความเสียหายจากอาวุธเนี่ยตัวนี้ครับ รับอาวุธ เวล 34 ก็อัดยังอัดตรงนี้อยู่นะครับ อัดให้เต็มไปเลยนะครับ 4 แต้มอัดให้เต็มไปเลยนะครับ ส่วนควบคุมนะครับ ก็อัดไปที่รับอาวุธเหมือนเดิมนะครับ Sharpen นะครับผม เวล 35 นะครับ ก็ยังอัดตัวนี้อยู่นะครับ อัดตัวนี้ให้เต็มนะครับ อัดตัวนี้ให้เต็มนะครับ ส่วน ควบคุมนะครับ ก็อัดไปที่ Sharpen นะครับ Sharpen ตัว รับอาวุธนะครับ เลเวล 36 นะครับ เหลือ 4 แต้มนะครับ อัพตัวนี้ให้เต็ม 2 แต้มนะครับ มัน 18 แล้ว 19 20 นะครับ แล้วเหลืออีก 2 แต้ม แล้วก็เข้าไปที่ความโกรธนะครับ เข้าไปที่ความโกรธนะครับ แล้วก็อัดตรงนี้ให้เต็มนะครับ เปิดให้เต็ม แล้วก็เราเล่นสายค้อนใช่ไหม แล้วก็ไปอัพที่สายค้อนเลย สายค้อนก็คือตัวนี้นะครับ อาวุธไร้คมเนี่ยอัพไปเลยนะครับ ส่วนควบคุมนะครับ ควบคุมแล้วก็ยังอัดไปที่ Sharpen อยู่นะครับ เวล 37 4 แต้ม แล้วก็อัดไปที่ความเสียหายจาก เนี่ยครับอาวุธไร้คมเนี่ยจากสายค้อนนะครับก่อนนะเพื่อที่จะเปิดนะครับอัพไปก่อนเลย 4 แต้มนะครับ ส่วนของ ควบคุมนะครับ ก็ยังอัพไปที่ Sharpen อยู่นะครับรับอาวุธ เวล 38 นะครับ แต้มทั้งหมด 4 แต้มก็อัพไปที่อาวุธไร้คมเหมือนเดิมนะครับ อัพไปที่อาวุธไร้คม ส่วนควบคุมนะครับก็ อัพไปที่ Sharpen เหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่ารับอาวุธนะครับ สร้างความเสียหายจากอาวุธเนี่ยครับเพิ่มขึ้น เวล 39 ก็อัพไปที่อาวุธไร้คมอยู่นะครับ ยังอัพไปที่อาวุธไร้คมอยู่ 4 แต้มนะครับ เมื่ออัพเสร็จนะครับ เราก็ ไปที่ควบคุมนะครับ ไปอัพแต้มลงที่ Sharpen ต่อนะครับ ก็คือว่าสร้างความเสียหายนะครับจากอาวุธเพิ่มขึ้นนะครับ เวล 40 นะครับ ให้เราอัพอาวุธไร้คมแค่ 2 แต้มนะครับ แค่ 2 แต้ม แล้วอีก 2 แต้มให้เรามาอัพด้านล่างสุดนะครับ แถวที่ 2 เนี่ยตรงนี้ครับ Hunter Healer เนี่ย Hunter Hitter เนี่ยครับ อัพไปเลยครับ 2 แต้มให้หมดนะครับ อัพ 2 แต้มเพื่อจะอัพเปิดไปเอา Berserker นะครับ ส่วน ควบคุมนะครับ ก็ยังอัพที่ Sharpen อยู่เหมือนเดิมนะครับ เวล 41 4 แต้มนะครับ แล้วก็อัพไปที่ Hunter Healer ตัวกลางเนี่ยนะครับ เราอัพตัวนี้ไปเลยนะครับ 3 แต้มนะครับ เพื่ออัพเปิดนะครับ แล้วมันจะเหลืออีกแต้มหนึ่งให้เราไปอัพที่ Berserker นะครับ แถวสุดท้ายช่องสุดท้ายนะครับ มันเหลือแต้มหนึ่งใช่ไหมเวลเนี่ยอัพตัวนี้เลยนะครับ อัพไปเลยนะครับ หนึ่งแต้มสุดท้ายนะครับของเวลนี้นะครับ แล้วส่วนควบคุมนะครับ เราก็เข้าไปอัพที่ Sharpen เหมือนเดิมนะครับ ยังอัพที่ Sharpen อยู่นะเพื่อนๆ เวล 42 นะครับ เราก็จะข้ามไปอัพข้างบนสุดเลยความโกรธนะครับ ที่จะเป็นรูปเป้านะครับ ตัวนี้จะเป็น critical นะครับ โอกาสติดคีอัพตรงนี้ให้หมดไปเลยนะครับ 4 แต้มนะครับ เพื่อที่เราจะเปิดไป ช่องต่อไปนะครับ ส่วนควบคุมนะครับ เราก็จะยังอัพเป็น Sharpen อยู่นะครับ Sharpen เลเวล 43 ก็อัพไปที่ตัวเป้าลูกดอกนะครับ ช่องแรกแถวแรกตัวนี้ให้หมดเลย 4 แต้มนะครับ เพื่อจะเปิดไปช่องที่ 2 นะครับ เนี่ยครับ อัพให้หมดเลยนะครับ เห็นไหมพอหมดแล้วมันก็จะเปิดช่องที่ 2 ได้พอดีนะครับ ส่วนควบคุมก็ยังอัพไปที่ Sharpen อยู่เหมือนเดิมนะครับ Sharpen อยู่ เวล 44 นะครับ เวล 44 แล้วก็อัพไปที่ เนี่ยครับช่องที่ 2 ตัวนี้ครับ เนี่ยครับมันจะเป็นโอกาสติดคิเนี่ยครับอัพไปเลย 4 แต้มนะครับจนหมดแต้มเรานะครับเวลนี้ส่วนควบคุมก็ยังอัพไปที่ Sharpen อยู่เหมือนเดิมนะครับผม เวล 45 นะครับแต้ม 4 แต้มก็อัพตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับยังอัพตรงนี้อยู่นะตรงเนี่ยครับติดคินะครับตรงกลางเนี่ยตามวิดีโอเลย 4 แต้มมันจะหมดพอดีนะครับแล้วส่วนของ ควบคุมก็ยังอัพไปที่ Sharpen อยู่เหมือนเดิมนะครับผม เลเวล 46 นะครับเมื่อเราเปิดช่องสุดท้ายได้แล้วนะครับแถวแรกความโกรธนะครับแล้วก็ทำการอัพตัวนี้เลยตัวนี้จะทำให้ค้อนเราเพิ่มสถานะการติด stun น้ำมึนงงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็อัดตัวนี้ให้เต็มไปเลยนะครับ4แต้มนะครับส่วนของควบคุมนะครับเราก็จะยังอัพไปที่ Sharpen อยู่นะครับ Sharpen นี่คือเพิ่มความเสียหายจากอาวุธนะครับความเสียหายจากอาวุธเพิ่มขึ้นนะครับจะเป็นการรับอาวุธนะครับจะเป็นแต้มสุดท้ายแล้วนะครับเมื่ออัพตัวนี้จะสูงสุดแล้วครบ15นะครับต่อไปเราก็จะไปอัพ ตัวอื่นนะครับควบคุมตัวอื่นเนาะ เวล 47 ก็อัพไปที่ เนี่ยครับตัวที่ทำให้ stun เนี่ยครับให้หมดเลย4แต้มนะครับเมื่ออัพเสร็จเราก็ไปที่ควบคุมกันเลยนะครับ ควบคุมนะครับให้อัพไปที่เจาะเกราะนะครับตัวนี้เลยนะครับ Fracture นะครับเจาะเกราะ เวล 48 ก็อัพไปที่ Berserker ก่อนนะครับ Berserker ก่อน 4 แต้มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาความโหดนะอัพไปที่ Berserker ส่วนควบคุมนะครับแล้วก็อัพไปที่Petrify ก่อนนะครับ Petrify ไอที่ยิงให้เป็นหินนะครับอัพตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เวลนี้อัพตัวนี้พอนะครับ เวล 49 4 แต้มนะครับให้ไปอัพลง Berserker ให้หมดเลยนะครับอัพลง Berserker ให้หมดเลยนะครับแล้วไปต่อกันที่ควบคุมนะครับส่วนควบคุมนะครับก็ อัพไปที่เจาะเกราะนะครับเจาะเกราะ เวลนี้อัพไปที่เจาะเกราะนะครับ เวลที่ 50 นะครับ 4 แต้มให้อัพไปที่ Berserker ให้หมดเลยนะครับ 4 แต้มเมื่ออัพไปที่ Berserker หมดแล้วนะครับก็ไปอัพที่ควบคุมต่อนะครับแต้มควบคุมก็ยังอัพไปที่ ตัวเจาะเกราะเหมือนเดิมนะครับยังเจาะเกราะอยู่นะ เวล 51 นะครับเวล 51 4 แต้มก็อัพไปที่ Berserker ให้หมดเลยนะครับอัพไปที่ Berserker ให้หมดเสร็จแล้วไปที่ควบคุมนะครับไปอัพเจาะเกราะต่อนะครับควบคุมเอาแต้มไปลงที่เจาะเกราะเหมือนเดิมนะครับ เลเวล 52 นะครับ Berserker อัพให้เต็มเลยนะครับตอนนี้ 17 แล้วไหม18 19 20 แล้วเราจะเหลืออีกแต้มหนึ่งนะอีกแต้มหนึ่งให้เอาไปลงติดติดกันข้างๆนะครับช่องที่2เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ Hunter Hitter เนี่ยครับตรงนี้ก็อัพให้เต็มไปเลยนะครับอีกแต้มหนึ่งส่วนควบคุมนะครับก็ยังอัพไปที่เจาะเกราะอยู่นะครับผม เลเวล 53 นะครับ แต้ม 4 แต้มให้เราอัดไปที่ Hunter Hitter ให้หมดเลย Hunter Hitter ให้หมดเลยนะครับ มันจะครบ 10 พอดีนะครับครบ 10 พอดีแล้วส่วนควบคุมนะครับ ก็ยังอัพไปที่เจาะเกราะอีกนะครับ เหมือนเคยนะครับ ยังเจาะเกราะอยู่นะ เวล 54 4 แต้มนะครับ ก็ให้อัดไปที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวตามวิดีโอเลยนะครับ ตัวที่โจมตี critical ตัวนี้ครับ 4 แต้มให้หมดเลย ส่วนควบคุมก็ยังอัดไปที่ เจาะเกราะอยู่นะครับผม เวล 55 นะครับ ก็อัดไปที่ ตัวเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้เราจะอัดให้เต็มเลย ตัวโจมตีจุดวิกฤตตัวนี้ครับ ให้หมดเลย 4 แต้มจากนั้นเราก็ไปอัดที่เจาะเกราะเหมือนเดิมนะครับ ควบคุม เวล 56 นะครับ 4 แต้มก็อัดไปที่ตัวโจมตีจุดวิกฤตตัวนี้ครับ ในคลิปวิดีโอเลยนะครับ ให้หมดเลย 4 แต้มนะครับ แล้วส่วนของควบคุมนะครับ เราก็ยังอัพไปที่เจาะเกราะอยู่นะครับ ที่ Fracture อยู่ เวล 57 4 แต้มแล้วครับ แล้วก็อัดไปที่ตัวนี้อยู่เหมือนเดิมโจมตี critical นะครับ ตรงนี้ตามวิดีโอนะครับ แล้วส่วนของควบคุมก็อัดไปที่เจาะเกราะอยู่นะครับ เวล 58 4 แต้มก็อัดไปที่โจมตี critical อยู่นะครับ4แต้มอัดให้หมดเลย ส่วนของควบคุมก็ยังอัดไปที่Fracture นะครับ ก็คือเจาะเกราะนะครับ ยังอัดไปที่เจาะเกราะอยู่นะครับผม เวล 59 3 แต้มนะครับ ให้ไปอัด ตรงเนี้ยครับ ตามคลิปเลย อัดให้เต็มแล้วมันจะเหลือแต้มหนึ่งให้ไปอัดไอ้เนี่ยครับ ตรง โจมตีจุดวิกฤตตรงเนี้ยครับ ตามคลิปเลยนะครับแล้วก็ควบคุมจะอัดไปที่ Fracture เจาะเกราะเหมือนเดิมนะครับ เวล 64 แต้มก็อัดไปที่โอกาสติดคิเลยนะครับ ตรงเนี้ยตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อัดให้เต็มไปเลย 4 แต้มนะครับ ส่วนของควบคุมนะครับ แต้มควบคุมก็อัดไปที่ Fracture เหมือนเดิมนะครับ เวล 61 4 แต้มก็อัดไปที่โอกาสติดคิเหมือนเดิมนะครับ ตามคลิปเลยนะครับส่วนของควบคุมนะครับก็ยังจะอัดไปที่ Fracture อยู่ก็คือรับอาวุธนะครับผม เวล 62 นะครับ เราอัดตรงนี้ให้เต็มไปเลยนะครับ ตรงโอกาสติดคิเสร็จแล้วมันจะเหลือใช่ไหมให้เอาไปอัพตรงนี้เลยนะครับ ตรงความเสียหายจากอาวุธไร้คมเนี่ยอัพให้หมดเลย 4 แต้มนะครับ แล้วก็ต่อมาก็มาอัพที่ Fracture เหมือนเดิม แล้วก็ Fracture แล้วก็ตันแหละ เวล 63 4 แต้มสุดท้าย4แต้มนี้ก็อัดไปที่ความเสียหายจากการทุบไร้คมเหมือนเดิมนะครับ ยังอัดตรงตัวนี้อยู่นะครับ ทีนี้ ส่วนของควบคุมนะครับ ควบคุมแล้วก็จะอัดไปที่เมื่อกี้ Fracture มันเต็มแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็จะอัดไปที่นะครับ Petrify นะครับ Petrify ที่เราจะเริ่มอัดที่ Petrify แล้วนะครับผม อัดที่ Petrify เลย เวล 64 นะครับ 4 แต้มก็อัดไปที่อาวุธไร้คมนะครับ ให้หมดเลย 4 แต้มนะครับ ส่วน ควบคุมก็อัดไปที่ Petrify เลยนะครับ ก็คือยิงให้เขากลายเป็นหินนั่นเองนะครับ เวล 65 นะครับ 4 แต้มก็อัดไปที่ โจมตีอาวุธไร้คมนะครับ เพิ่ม damage ตรงนี้นะครับ มันจะเหลืออยู่แต้มหนึ่งเกือบเสร็จนะครับ มันจะขาดอยู่แต้มหนึ่งนะครับ ส่วน ตัวควบคุมก็อัพไปที่ Petrify เหมือนเดิมนะครับ เวล 66 นะครับ แล้วก็อัพตัวนี้ให้เต็มนะครับ ตัวสร้างความเสียหายจากอาวุธไร้คมนะครับเหลืออยู่แต้มเดียวนะครับ ตัวนี้อัพให้เต็มไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ไปอัพกันอีกจุดหนึ่งนะครับ ไปอัพกันอีกจุดหนึ่งจะเป็นตัวนี้ข้างบนครับทำให้ stun อีก 2 แต้มนะครับ เราก็จะเหลือแต้มอีก 1 แต้มนะครับ เหลือแต้มอีก 1 แต้มนะครับสำหรับเลเวล 66 นะครับ ทีนี้เราก็ เอาแต้มเราเนี่ยครับไปอัพนะครับ ไปอัพตรงนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย dodge เนี่ยครับ dodge นะครับ แล้วก็ไปอัพที่ Petrify เหมือนเดิมนะครับสำหรับควบคุม เวล 67 นะครับ เราเอาแต้มทั้งหมดไปอัพที่หลบหลีกนะครับ ที่ dodge เนี่ยครับหลบ dodge เนี่ยทั้งหมด 4 แต้มเลยนะครับ ส่วนของควบคุมเราก็อัพไปที่Petrify นะครับ ยังอัพไปที่ Petrify อยู่เหมือนเดิมนะครับผม เวล 68 นะครับ 4 แต้มแล้วก็ยังอัพไปที่ตัวหลบหลีกอยู่นะครับ ตัวหลบหลีกอยู่ ตัวนี้อัดให้เต็มไปเลยนะครับ 4 แต้ม ส่วนควบคุมก็ยังอัดไปที่Petrify อยู่นะครับ เวล 69 นะครับ 4 แต้มก็อัพไปที่หลบหลีกเหมือนเดิมนะครับ หลบหลีก แล้วส่วนของควบคุมก็อัพไปที่ Petrify เหมือนเดิมนะครับ เวล 70 4 แต้มอัดไปที่หลบหลีกตัวนี้เลยนะครับ อัดให้เต็มไปเลย 4 แต้มอัดให้หมดนะครับ ส่วนควบคุมก็ยังอัพไปที่ Petrify เหมือนเดิมนะครับ เวล 71 4 แต้มนะครับ ให้อัพไปที่ dodge ตัวนี้ครับหลบหลีกให้เต็มไปเลยนะครับ มันจะขาดอีกแค่ 3 แต้มนะ เมื่อเราอัพครบแล้วเต็มเสร็จแล้ว มันจะเหลือเศษอยู่แต้มหนึ่งนะครับ ให้เราไปอัพที่นะครับ พลังกายนะครับ ให้เอาเราไปอัพที่พลังกายนะครับ เข้ามาที่พลังกายนะครับ แล้วเราก็มาอัพตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว focus bar นะครับ focus bar ตัวนี้นะครับ refresh focus ไอ้ refresh combo ตัวนี้อัพไปเลยนะครับ แต้มสุดท้ายนะครับ ที่เหลือจากเวลนี้แล้วก็ส่วนนี้ก็มาอัพที่Petrify เหมือนเดิม เวล 72 นะครับ 4 แต้มแล้วก็มาอัพที่ refresh combo ตัวนี้นะครับ อัพให้หมดเลย 4 แต้มนะครับ ส่วนอของคอมควบคุมนะครับ แต้มควบคุมก็ยังอัพไปที่ Petrify เหมือนเดิมนะครับผม ส่วน เวล 73 ก็อัพไปที่ Refresh Combo เหมือนเดิมนะครับ อัพให้หมดเลยนะครับแต้ม แล้วส่วนของ ควบคุมก็ยังอัพไปที่Petrify เหมือนเดิมนะครับ เวล 74 นะครับ อัพแต้มไปที่ Refresh Combo ให้หมดเลยนะครับ ทีนี้จะเป็นแต้มควบคุมก็อัพไปที่ Petrify เหมือนเดิม เวล 75 นะครับ แต้มเวล 75 ให้อัพไปที่ Refresh Combo มันขาดอีก 2 แต้มจะตันใช่ไหม อัพให้เต็มเสร็จแล้วแต้มที่เหลือให้เอามาอัพลงตรงเกราะนะครับ ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ เกราะอัพให้หมดเลยนะครับ แต้มที่เหลือส่วนนะครับ ส่วนควบคุมก็ให้อัพไปที่ Petrify แล้วก็ Petrify ตัวนี้เต็มแล้วนะครับ Petrify ตัวนี้ตอนนี้เต็มแล้ว เวล 76 แต้มเวล 76 ก็ไปอัพลงตรงเกราะนี้ให้หมดเลยนะครับ อัพลงตรงเกราะนี้ให้หมดเลยนะครับ แล้วส่วนของควบคุมนะครับ ควบคุมเมื่อกี้มันPetrify มันหมดแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะไปอัพตัวใหม่นะครับ จะเป็นการอัพตัวอะไรนะ back step นะครับ back step แล้วก็ไปอัดที่ back step ได้เลยครับผม เวล 77 นะครับ แต้มเวล 77 นะครับ ให้เอาไปอัพที่พลังกายไปอัพที่เลือดเลยนะครับ ไปอัพที่เลือดตามนี่เลยนะครับ ตามคลิปวิดีโอเลย แล้วก็ส่วนของควบคุมก็อัพไปที่ back step นะครับ เวล 78 นะครับ เวล 78 ก็แต้มก็อัพไปที่เลือดเลยนะครับ เลือดเลย ส่วนควบคุมก็อัพไปที่ back step เหมือนเดิมนะครับ เวล 79 นะครับ เวล 79 ก็อัพไปที่เลือดเหมือนเดิมตามคลิปเลยนะครับ ส่วนควบคุมก็อัพไปที่ back step นะครับ back step เวล 80 นะครับ ก็อัพไปที่เลือดเหมือนเดิมเลยนะครับ เลือดเหมือนคลิปวิดีโอเลย ส่วนควบคุมก็อัพไปที่ back step เหมือนเดิมนะครับ เวล 81 แต้มทั้งหมดก็อัพไปที่เลือดเหมือนเดิมนะครับ อัพไปที่เลือดเหมือนเดิม ส่วนควบคุมให้อัพไปที่ back step เหมือนเดิมนะครับผม เวล 82 นะครับ อัพไปที่เลือดเหมือนเดิมนะครับ อัพไปที่เลือด ส่วนควบคุมนะครับ ก็อัพไปที่ back step เหมือนเดิมนะครับ back step เหมือนเดิม เวล 83 นะครับ ตัวนี้เปิดเลือดช่องที่ 2 แล้ว แล้วก็อัพได้เลยนะครับ อัพให้หมดเลยนะครับ ส่วนควบคุมก็อัพไปที่ back step เหมือนเดิมนะ เวล 84 นะครับ ก็แต้มก็อัพไปที่เลือดเหมือนเดิมนะครับ เติมเลือดเหมือนเดิม ส่วนควบคุมก็อัพไปที่ back step เหมือนเดิมครับผม เวล 85 นะครับ ก็อัพไปที่เลือดเหมือนเดิมนะครับ เลือดเหมือนเดิม ส่วนควบคุมก็อัพไปที่ back step เหมือนเดิมนะครับ เวล 86 นะครับ ก็แต้มก็อัพไปที่เลือดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนควบคุมก็อัพไปที่ back step เหมือนเดิมนะครับผม เวล 87 นะครับ แต้มก็อัพไปที่เลือดเหมือนเดิมเลยทั้งหมดนะครับ 4 แต้ม แล้วก็ส่วนของควบคุมก็ยังอัพไปที่ back step อยู่นะครับ เวล 88 นะครับ แต้มก็อัพไปที่เลือดเหมือนเดิมนะครับ อัดไปที่เลือดเลย 4 แต้มของเวลนี้นะครับ ส่วนนะครับ ส่วน ควบคุมนะครับ ก็อัดไปที่ back step เหมือนเดิมนะครับผม เวล 89 นะครับ แต้มก็อัดไปที่ เลือดนะครับ ให้เต็มเลย แล้วมันจะเหลือแต้มนิดนึงนะครับ เอามาอัดเลือดช่องสุดท้ายนะครับให้หมดนะครับ ส่วนควบคุมก็ back step เหมือนเดิมนะครับ เวล 90 นะครับ ก็ อัพแต้มไปที่เลือดให้หมดเลยนะครับ ส่วน ควบคุมก็อัพไปที่ back step เหมือนเดิมเพราะตันแล้ว เวล 91 แต้มก็อัพไปที่เลือดให้หมดเลยนะครับ อัพไปที่เลือดให้หมดเลยนะครับ ส่วนนะครับ ส่วน ควบคุมนะครับ แต้มควบคุมนะครับ แล้วก็อัพไปที่ เกราะนะครับ ตอนนี้เราจะอัดไปที่เกราะให้เต็มเลยนะครับ เกราะก็เป็น Fortify นะครับ เวล 92 นะครับ แต้มเราอัดไปที่เนี่ยครับรูปฟันตามคลิปเลย ส่วนควบคุมก็อัดไปที่เกราะเหมือนเดิมนะครับ เวล 93 นะครับ แต้มก็อัดไปที่ตามคลิปเลยที่เป็นรูปฟันนะครับ อัดให้เต็ม 4 แต้ม แล้วก็ควบคุมก็อัดไปที่เกราะเหมือนเดิมนะครับ เวล 94 แต้มแล้วก็ไปอัดเป็นรูปฟัน 2 แต้มให้เต็ม ส่วนที่เหลือก็กลับไปอัดเลือดที่มันเหลืออยู่หน่อยนึงนะครับ ที่มันเหลืออยู่ตรงเนี้ยนะครับ อัดให้เต็มไปเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็มาอัดที่ควบคุมแต่เป็นเกราะเหมือนเดิมนะครับผม เวล 95 แต้มก็อัดไปที่เลือดนะครับ ตามคลิปวิดีโอเลยให้หมดเลยนะครับ มี 4 แต้มก็อัดไปที่ 4 แต้มนะครับ ส่วนควบคุมก็อัดไปที่เกราะเหมือนเดิมนะครับผม เวล 96 นะครับ ก็แต้มก็อัดไปที่เลือดตามคลิปวิดีโอนะครับ อัดให้หมดเลยเหมือนเดิมนะครับ ส่วนแต้มของควบคุมก็อัดไปที่เกราะเหมือนเดิมนะครับ Fortify เวล 97 นะครับ 97 ก็แต้มทั้งหมดก็อัดไปที่เลือดตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ให้หมดส่วนแต้มควบคุมก็อัดไปที่เกราะเหมือนเดิมนะครับผม เวล 98 นะครับ ก็แต้มก็อัดไปที่เลือดนะครับ ตามในคลิปได้เลยอัดไปให้หมดเลยนะครับ ส่วนควบคุมก็อัดไปที่เกราะเหมือนเดิมนะครับผม เวล 99 นะครับ ก็อัดไปที่เลือดให้เต็มตามคลิปเลยนะครับ แล้วแต้มมันจะเหลือนะครับ ให้เราไปที่ ความหลอกลวงนะครับ ให้ไปอัพตัวนี้เลยตัวหลบ dodge ตัวนี้ครับเนี่ยตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ อัดให้หมดเลยนะครับ ส่วนควบคุมก็อัพไปที่เกราะเหมือนเดิมนะครับผม เวล 100 นะครับ แต้มก็อัดไปที่ตามคลิปวิดีโอเลยครับ ตรงหลบ dodge เนี่ย ส่วนควบคุมก็อัดไปที่เกราะเหมือนเดิม เวล 101 ก็อัดไปที่แต้มก็อัดไปที่นะครับ ตัวหลบ dodge ตามคลิปเลยนะครับ ส่วนควบคุมก็ อัดไปที่เกราะเหมือนเดิมนะครับผม เวล 102 นะครับ แต้มก็อัดไปที่นะครับตามคลิปเลยนะครับ ตัวหลบ dodge ทั้งหมดเลยนะครับส่วนของ แต้มนะครับที่มันเหลือนะครับ ให้เอามาอัดตรงนี้นะครับเนี่ยครับจะเป็น โฟกัสสูงสุดเนี่ยครับแต้มที่มันเหลือนะครับ ส่วนของควบคุมก็อัดไปที่เกราะเหมือนเดิมนะครับผม เวล 103 นะครับ ก็อัดไปตรงนี้เลยนะครับเพิ่ม limit ของโฟกัสนะครับให้หมดเลยทั้งแต้มนะครับ แต้มที่มันมีอยู่ในเวลนั้นนะครับ ส่วนของควบคุมก็อัดไปที่เกราะเหมือนเดิมนะครับผม เวล 104 นะครับ แต้มก็อัดไปที่นะครับตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ปรับปรุงโฟกัสนะครับ ส่วนควบคุมก็อัดไปที่เกราะเหมือนเดิมนะครับผม เวล 105 นะครับ แต้มก็อัดไปที่ปรับปรุงโฟกัสเหมือนเดิมนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ4แต้ม ส่วน ควบคุมก็อัดไปที่เกราะเหมือนเดิมนะครับ เต็มแล้วเกราะ เวล 106 นะครับ แต้มก็อัดไปที่ ปรับปรุงการโฟกัสเหมือนเดิมนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเต็มพอดี 25 นะครับ ส่วนควบคุมนะครับ เมื่อเต็มแล้วเราก็จะอัพไปที่กระโดดกัดตัวนี้ครับ ตามคลิปเลย เวล 107 ก็แต้มทั้งหมดก็อัพไปที่แบบ Healthy Combo นะ เพิ่มเลือดทุกๆ Combo Turn นะครับ ตรงนี้เลยนับให้หมดเลย ส่วนควบคุมก็อัพไปที่รูปฟันนะครับ กระโดดกัดเนี่ย Bite เนี่ยครับ เวล 108 นะครับ เวล 108 ก็แต้มทั้งหมดก็อัพไปที่ตรงนี้ครับผม Anti Combo Healthy Combo นะครับส่วนควบคุมก็อัพไปที่ Bite นะครับ กระโดดกัด เวล 109 นะครับ ก็แต้มทั้งหมดก็อัพไปที่ตัวนี้ครับ Healthy Combo นะครับ ส่วน แต้ม ควบคุมก็อัพไปที่ Bite นะครับ อัพไปที่ Bite อันนี้ก็จบแล้วครับ ตั้งแต่เวล 1 ถึงเวล 110